ยังไงล่ะพ่อหนุ่ม เราก็ได้วัดกันนะดีอย่างเงี้ย
Enemy spotted!
เราก็ได้วัดกันนะดี
Enemy close by.
เราก็ได้วัดกันนะ ดีอย่างเงี้ย
The safe zone has been redefined.
ข้างบนตัวนึง ไปซ้ำศพไปพี่หน่อย
Enemy spotted! Enemy squad wiped out!
ตายหมดตายหมด
Double kill.
อืม
Using a bandage.
ได้เล่นดีอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะพ่อหนุ่ม
ได้เล่นดี อย่าหามาอีกนะ มันไกลรู้เปล่า <laughs> กูสงสาร
โคตรเหี้ยเลย
สงสารมันยิ่งหายเลย
ยิงได้โคตรอย่าซ้ำเติม
เออ อย่ามาอีกนะมันไกล
This is a good spot.
ด่างอะกูเนี่ยทุกวันเนี่ย
มึงเดินไปไหนเร็วจังวะ มึงบอทหรือคนวะเนี่ย เชี่ย ขวาดิ ขวา
ยกช่าง แม่ง
Enemy spotted!
เรียบร้อย รัด รัดเห็นเห็น
เอาไปเถอะพี่ หงุดหงิด ยิงสไนระยะนั้นไม่โดนได้ไง
Mission here.
มือต้องไวใจต้องนิ่ง อันนี้อะไรไอ้เหี้ยคนหาเกือบไปแล้ว
Head over here.
เฮ้ย เอาว่ะ
ข้างหน้า
เออ
ข้างหน้าเพื่อนนะ
ไกลเลย
ฝั่ง ไอแอ่งน้ำพี่อะ
Enemy spotted!
ไม่ตายอีก
Enemy squad wiped out!
ตายเถอะ
Enemy squad wiped out.
สวย
ฝั่งนู้นก็มีคนเหรอ
อย่าโลภอย่าโลภ อย่าเป็นเด็กขี้โลภไอ้หนู โลภแล้วมันจะยิงไม่ที
U A V support called in.
ตรงไหนเยอะดูดิ
This is a good spot.
ตรงนี้ตี้หนึ่ง ตรงนี้อีกตี้
เอ้ยมีร่อนลงมาใหม่
This is a good spot.
ตรงนี้เยอะ
Head over here.
มีร่อนลงมาใหม่
ไปอ่างน้ำไป อ่างน้ำเยอะว่ะพี่ว่า น่าจะได้สักสองตี้ เอา <laughs> ไข่มานะ เฮ้ยรอพี่ก่อน ไอคิวเปิดน็อกสักสักล้มดิน้อง
Head over here. Enemy spotted.
Enemy spotted!
I'm down.
จะดาวแล้วพี่
Enemy spotted. Medic needed.
ชุบหน่อย
Toxic grenade in play.
Defensive turret activated.
Darling Darling
แนวอยู่ไกลนู่น
Enemy spotted!
Using a bandage.
Enemy spotted!
ล้มหนึ่ง
Enemy spotted!
เจ็บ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 ล้มสองละไปเลย
Enemy spotted. Enemy spotted.
เฮ้ยไม่โดนตรงนู้นนะ
Enemy spotted!
ขวามือไอคิว
Head to the target.
เฮ้ยแอ่งน้ำมีอีกตัวนี่ว่ะข้างหลัง
Vehicle here. This is a good spot.
แล้วก็สะพาน
สวย
This is a good spot.
สะพานมี <coughs>
มันคิดผิดคิดถูก
สะพานสะพานอุ้ยใครยิงมาวะแอ่งน้ำวะ
Enemy spotted!
อ๋อหัวหลุดซะละ
อืม
วะ
Mega kill!
กดตายละกดตายเลยหอคอย อยู่นี่แล้ว
Head over here.
ระวังนะหอคอยมีตัว
เอ้า
ก็เลย
แต่ผมใช้ skill zero แล้วมันโดดไม่ขึ้น
Toxic grenade in play.
ได้ยัง
Unstoppable!
พี่เล็งตรงหัวทำไมไม่โดนหัววะไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆเลย
This is a good spot.
Head over here. Good spot.
Enemy spotted!
Enemy spotted.
ล้มหนึ่ง
ร่วงหนึ่ง
ล่วงสามแล้ว
ร่วงสอง
สามแล้วสามแล้วไปเลย
ร่วงสาม
Head over here. This is a good spot.
ตัวไกลอีกเหรอ ตัวไกลพี่ไม่ เห็นว่ะ
Double kill. Godlike.
เห็นโดดมาใหม่ตรงนี้เอ๊ะหน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้
Enemy hit. Enemy squad wiped out.
สวย
Enemy spotted.
อยู่หลังหลัง
หมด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 
ใครวะหลังหลังหลังพี่หลังพี่
Enemy spotted!
ล้มล้มล้ม
ตรงไหนอะผมดูยากอะ
อืม กดตายแล้วกดตายแล้ว
Godlike.
มันกดตายแล้ว ตรง โน้นเหรอตรงโน้นเคลียร์ได้ยังไงนะ โอ้โห นั่นไง พนม
นอกวง
อืม
The safe zone has been redefined. Enemy spotted.
ไอ้เหี้ยเอาเอาไอ้เหี้ยวาร์ปเอาเอาเอา
Enemy spotted.
ไอ้เหี้ย <laughs> อะไรของมันวะ
Loadout airdrop incoming.
เฮ้ยอยู่อยู่กับนู่นน่ะโปเต้ หลายตัวหลายตัวอยู่กับโปเต้หลายตัวตรงนู้น
ผมของผมสองตัวมั้ง
Enemy spotted!
สามตัวแล้ว เฮ้ย
ร่วงหนึ่ง
จะได้แล้ว
ทำให้
Enemy hit. Taking fire! Toxic
แป๊บนึงขึ้นไปเลยตุดก่อน
คิดไง บุกกูที่อยู่ตรงเนี้ย
ขึ้นไปเลยตุดให้แป๊บนึง
มาพี่ดาว
มาช่วยผมหน่อยก็ดีนะ
หลัง ช่วยผมหน่อยก็ดีอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ตรงผมสอง
เออพี่เห็นละ อยู่กับคิว พี่ยังไม่เห็นตัว โดดลงมา
อุ้ย
เอาพี่ผมคิวตี้หนึ่งอ่ะ
Godlike. The safe zone is shifting.
ยิงให้หน่อยนะ
Enemy spotted.
ล่วงยัง
ผมผมช่วยได้ผมช่วยตัวเองได้
โอ้ย มันกระโดดลงไปในหลุม
Enemy hit.
อุ้ย สไนข้างบนนี่ว่ะ
Enemy spotted!
ที่เดิมที่เดิมเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Toxic grenade in play.
โดดลงมาโดดลงมา
Enemy spotted. Godlike.
เจ็บเจ็บเจ็บ หมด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 
หมดเลยเหรอโอเค
ใช่มันตายเลยอ่ะ
This is a good spot.
โอ้โหสไนหมด ยูวี
This is a good spot.
สี่ตี้นะเว้ยทำไมมันเหลือน้อยแปลกๆวะ
โอ้ขวา
ขวา เฮ้ยเหี้ยต้นไม้
เฮ้ยลืมซื้อกระสุนว่ะชิบหายละ
หลอน เออพี่ก็ลืมไม่เป็นไร อ่
ไม่มีตัวลงพี่
มีตัวตัวหนึ่ง
าจรวดจรวด
หน้าผม
สองตัว
เข้าค่ายเข้าค่าย
มาขวาก่อนคิว คิว
Head over here. The safe zone has been specified.
พี่ไปทางนู้นได้ปะ เดี๋ยวผม
Enemy spotted!
อ่าอยาก เล่นก็เล่นไป
เฮ้ยโอ้โหยิงสไนไม่โดนเลย มันยิงกันอยู่หน้าค่าย
Godlike.
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวแถวเนี้ย มีใครอยู่ปะวะ จะสงสัยที่หาย
นี่พี่ เปิดเปิดอยู่แล้วพี่มันมา
Head to the target.
อ่านี่ไงนี่ ไงอ่าเห็นแล้ว
Head over here.
The safe zone is shifting.
ว่าแล้ว
พี่คิวมายิงตัวนักฆ่าผมอ่ะ
ตัวน้ำแข็ง คิวส่งมาทางพี่ดิ บนหินเนี่ย
Enemy spotted!
Head to the target. Enemy spotted. Enemy spotted.
ไม่เห็นคนเลยวะ
ไหนวะ
จะได้แล้วพี่
ทางไหนอะพี่มิ้น
นี่แหละ
Enemy spotted!
Taking hit.
พี่คิวพี่ คิวมีตัววิ่งไปหาพี่ตัวนั้น
Toxic grenade in play.
ที่ท้ายเนี่ยเออ
สวย